เราต้อง upskill ใช้ tools เพื่อช่วยเพิ่ม productivity ให้กับธุรกิจอย่างไรบ้าง เพื่อไม่ให้ เอ ไอ แย่งงานไป ติดตามได้ใน NIA InnoTrend อี พี นี้ค่ะ ธุรกิจ Smart Work มาต่อกันที่ part สอง ของชุดเครื่องมือเพื่อนำธุรกิจก้าวสู่ Smart Work กันค่ะ ในการปรับตัวให้ทันเทคโนโลยี และพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนตลอดเวลา จะมีเครื่องมือเสริมศักยภาพธุรกิจอะไรที่น่าสนใจอีก ลองไปดูกันค่ะ Innovative Tools for Productivity กลุ่มที่ สอง กลุ่มที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการดูแลลูกค้าได้ดีขึ้น เพราะอย่างที่เรารู้กัน ลูกค้าคือหัวใจสำคัญของทุกธุรกิจ การเข้าใจลูกค้าและตอบโจทย์ความต้องการได้อย่างทันท่วงที คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจเติบโต เริ่มจาก Hiver แพลตฟอร์มจัดการอีเมลที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เครื่องมือที่ช่วยให้ทีมงานบริหารกล่องจดหมาย ร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ ช่วยคัดแยกอีเมลสำคัญ กรองข้อความที่ไม่จำเป็น และย่อยบทสนทนาให้อ่านง่ายขึ้น พร้อมระบบวิเคราะห์ที่บอกได้ทั้งเวลาการตอบกลับ และความพึงพอใจของลูกค้า ต่อด้วย Quantrix เอ็กซ์ เอ็ม เครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาประสบการณ์ทั้งลูกค้าและพนักงาน โดยการนำข้อมูลจากแบบสำรวจมาวิเคราะห์เชิงลึก เพื่อปรับปรุงสินค้า บริการ และสร้างสภาพแวดล้อมการทำงาน ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจ ในแนวทางเดียวกัน SurveyMonkey ก็เป็นแพลตฟอร์มสำรวจที่ช่วยให้ธุรกิจเข้าใจลูกค้าได้อย่างละเอียด ผ่านแบบสอบถามที่วิเคราะห์ผลได้ตรงจุด แถมยังมีเทมเพลตคำถามสำเร็จรูป ลดเวลาทำงาน ทำให้ทีมงานสามารถไปโฟกัสงานสำคัญอื่นได้ อีกหนึ่งตัวช่วยที่น่าสนใจคือ ที ดี โอ แพลตฟอร์มแชทบอทอัจฉริยะ ที่ประสาน เอ ไอ เข้ามาตอบคำถามลูกค้าแบบ Real Time จุดเด่นคือฟีเจอร์ Smart Views ที่ทำให้เรามองเห็นว่าลูกค้ากำลังดูข้อมูลส่วนไหนอยู่ ช่วยให้การช่วยเหลือและการนำเสนอสินค้า เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและตรงจุด นอกจากนั้นยังมีผลงานของผู้ประกอบการไทยที่น่าภูมิใจ เช่น โอโห Chat ระบบจัดการแชทที่ใช้งานง่าย เชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ หรือ ซี อาร์ เอ็ม ได้สะดวก ทำให้การจัดการทีมหลังบ้านเป็นระบบระเบียบ และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า และสุดท้ายคือ Ready Planet แพลตฟอร์มการตลาดและ ซี อาร์ เอ็ม แบบครบวงจร จุดเด่นคือการรวมทุกแชทจากโซเชียลมีเดียมาไว้ในที่เดียว ทำให้ติดต่อลูกค้าได้ไม่ตกหล่น พร้อมฟีเจอร์ Loyalty Program สะสมแต้ม สร้างแรงจูงใจ ให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ว่านอกจากเครื่องมือที่ช่วยเพิ่ม productivity แล้ว ทักษะและความรู้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ผู้ประกอบการจึงต้องดำเนินธุรกิจทั้งเชิงรับ และเชิงรุก ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี NIA ในฐานะองค์กรที่เสริมสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ ภายใต้บทบาทของการเป็นผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรม ซึ่งมีกลไกสนับสนุนทั้ง สี่ จี ด้วยกัน ได้แก่ Groom Grant Growth Global มุ่งมั่นส่งเสริมช่วยผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็ก ที่อยากเติบโตเป็นขนาดกลาง ได้ Upskill มีระบบนวัตกรรม และสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนด้วยองค์ความรู้นวัตกรรม ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่อง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA ค่ะ